สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ครับพาทุกท่านมาพรีวิวความพร้อมของลิเวอร์พูลครับค่ำคืนนี้จะทำศึก Community Shield เป็นเกมชิงโล่การกุศลครับ เป็น สัญญาณบ่งบอกแล้วครับว่าพรีเมียร์ลีกกำลังจะเปิดฤดูกาลนะครับในสัปดาห์หน้า แชมป์พรีเมียร์ลีกเจอกับแชมป์เอฟเอคัพนะครับลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะมาดูความพร้อมของลิเวอร์พูลหน่อยเป็นอย่างไรบ้างนะครับลิเวอร์พูลครับภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์สล็อตนะครับ ก็ถือว่าได้ลองแข้งใหม่ครบแทบจะทุกรายไปแล้วในช่วงปรีซีซั่นนะครับแล้วก็ 11 ตัวจริงน่าจะ ไม่ต่างกับเกมเจอกับแอตเลติกบิลเบาในเกมชุด B อ่ะชุด B มันเป็นตัวหลักเลยนะครับ ในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กน่าจะเป็นจุด คำถามว่าเอ๊ะสรุปแล้วเซนเตอร์แบ็กจะเป็นใครลงเล่นนะครับ เพราะว่าเกมที่เจอบิลเบาไม่มีฟานไดฟานไดป่วยทีนี้เกมนี้ จะใช้ฟานไดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเหมือนฟานไดจะยังไม่เต็มร้อย ฟานไดเกมเจอบิลเบานี่ป่วยนะครับ อย่างที่เรียนไปวัตโรเอนโดกับแอนโดโรเบสันมีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก หรือไม่ก็อาจจะเป็นโคนาเต้อีกคนนึงนะครับ อาจจะเป็นเอนโดกับโคนาเต้เล่นเซนเตอร์นะครับจะต้องดูฟานไดลงได้หรือเปล่าเนาะส่วนทางด้านแบ็กซ้ายก็คงใช้มิลอสเคอร์เคสแหละนะครับ ขวาเจเรมี่ฟิมปอง เพราะว่าคอนเนอร์แบดลี่ยังเจ็บ ยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับโฟเรนเวียสโอโกเอคิติเกโมซาร่าก็พร้อมลุยนะครับ ส่วนผู้รักษาประตู จะเป็นพ่อหมีอลิสันเบเกอร์หรือเปล่า หรือว่าจะใช้จอร์จี้มามาดัสวิลลี่แต่ดูแล้วอลิสันอาจจะยังไม่ชัวร์ในเกมนี้อาจจะใช้จอร์จี้มามาดัสวิลลี่ เป้าเสาไปก่อน เพราะนั้น 11 ตัวจริงวันนี้ที่เขาคาดการณ์กันเนี่ยนะครับ 4-2-3-1 นะ ประตูจอร์จี้มามาดัสวิลลี่แผงหลังแบ็คขวาเจเรมี่ฟิมปงแบ็คซ้ายมิลอสเคอร์เคสเซนเตอร์แบ็คครับอิบราฮิมาโคนาเต้กับเฟอร์จิลฟานไดถ้าเซนเตอร์แบ็คไม่ใช่ 2 คนนี้ มันน่าจะเป็นวัตโรเอนโดกับแอนดูโรเบอร์สันอันนี้มุมมองของผมนะ โอเค หรือไม่ก็เป็นเอนโดกับโคนาเต้ก็ค่อยไปว่ากันนะครับเกมจะบินเบาใช้โคนาเต้กับเอนโดนะเล่นเซนเตอร์แดนกลางครับ ไรอันกาเฟนแบกอเลซิสแมคคาลิสเตอร์หรือมิโซโบสไลหรือแม้ทั้งฟอเรนเวียจะต้องลุ้นครับ ที่แน่ผมว่า เกมนี้กาเฟนแบกลง เพราะว่าเดี๋ยวเกมพรีเมียร์ลีกกาเฟนแบกลงไม่ได้ เกมเจอบอร์นมัธกาเฟนแบกลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเกมนี้กาเฟนแบกน่าจะลง เล่นร่วมกับอเลซิสแมคคาลิสเตอร์หรือโดมินิกโซโบสไล แม็กกาดูยังไม่100%ในมุมของผม อาจจะใช้ โซโบสไลไปก่อนนะครับ แล้วก็โฟเรนเวียสนะ กลางบรุกทางขวาโมซาร่าทางซ้ายโคดี้กักโป หลายคนเชียร์บอกอยากเอาริโอเอ็นโกโมฮา นะ แต่เกมนี้อาจจะลองใช้กักโปก่อน เพราะกักโปยังไงก็เป็นตัวหลักนะครับ แล้วก็หน้าเป้าใช้อูโกเอคิติเก้ น่าจะประมาณนี้ครับ 11 ตัวจริงของฝั่งลิเวอร์พูล ส่วนฝั่งคริสตัลพาเลซนะครับ พาเลซเนี่ยการนำทัพของโอลิเวอร์กาสเนอร์ได้ข่าวดีนะครับ เมื่ออดัมวอร์ตัน มาร์เกอีรวมถึงนาธาเนียลไคลเด็กเก่าลิเวอร์พูลนี่แหละครับ กลับมาซ้อมเต็มที่หลัง คริสตัลพาเลซนะครับ11ตัวจริงที่เขาคาดการณ์กันผู้รักษาประตูดีนเฮนเดอร์สันแผงหลังคริสริชาร์ด มักซองราครัวส มาร์เกอีแดเนียลมูยอส แดนกลางมีอดัมวอร์ตัน วิลฮิลส์ไทริกมิเชลครับ อิสราซาชองฟลิปมาเตตาเรวิซี่เอเซ่ นี่11ตัวจริงของฝั่งพาเลซนะครับ ลิเวอร์พูลปีนี้ทุ่มไปเยอะเหมือนกันแต่ขาออกก็ออกไม่น้อยนะครับ ถ้าลิเวอร์พูล เล่นในวันนี้อาจจะไม่ได้ใส่เต็มร้อยขนาดนั้นนะ ถ้าแพ้ก็ อาจจะเกิดคำถามได้นะครับ การลงทุนนะฮะแต่ว่าเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะมีโอกาส คว้าแชมป์ในค่ำคืนนี้ไปได้นะครับ พาเลซเองก็สร้างเซอร์ไพรส์ที่เวมบลีย์ถึง 2 ครั้งในปี 2025 นะ ก็ไม่ควรถูกมองข้ามเหมือนกันนะครับ อาร์เน สล็อตลองไปหลายชุดแล้ว คิดว่าได้ ชุดที่ลงตัวแล้วล่ะ แล้วคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะเฉือนในเกมนี้อาจจะเฉือนชนะไปแบบจิ๋วเฉียดเผลอๆมี เสมอและดวลจุดโทษนะครับอ่ะมองว่าลิเวอร์พูลเฉือนพาเลซไป 2-1 ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับค่ำคืนนี้ 3 ทุ่มตรงนะครับสำหรับคู่คริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลในศึกชิงโลกการกุศลในค่ำคืนนี้แล้วเจอกันนะครับ สวัสดีครับ